ด้านซ้ายจอนซ้ายเนาะนะครับวางสี่สิบห้าองศาเลย หวีใหญ่ด้านห่าง ตั้งสี่สิบห้าองศาครับไถตรงๆ ปัตเตอร์เลียนขึ้นตามหวีนะ เวลาเดินปัตเตอร์เลียนเราจะไปกดหวีลงไม่งั้นตรงนี้จะไม่เหลือ วางให้ตรงนะครับให้เป็นธรรมชาตินะครับตัดผมค่อยๆเดินไปเห็นไหมครับทีละครึ่งหวีในการกินผม แต่หวีเราควรจะวาง สี่สิบห้าองศาตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหม สี่สิบห้าองศาให้รอบ โค้งขึ้นไป รอบศีรษะ หวีอยู่แนวเดิมนะครับ ใช้ช่องสองในการตัด ไล่ไปเรื่อยสี่สิบห้าองศาจนถึงจอนด้านขวาเนี่ย สร้างกรอบให้ได้เสร็จปุ๊บด้านบนตรงนี้อันนี้คือข้างบนเสร็จแล้วนะเอ๊ะไม่ใช่ข้างๆได้กรอบเสร็จปุ๊บยืนด้านหลังลูกค้าครับทีนี้ จับหวีขึ้นมาตั้งขึ้นเลยเนี่ย ทรงอเมริกันกับทรงลานบินจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ อเมริกันตรงนี้จะกลมได้เลย แต่ลานบิน ตรงเป๊ะ ตรงนี้เป๊ะแต่ลานบิน ข้างบนเป็นเหลี่ยม อเมริกันตรงนี้เหลี่ยมแต่ว่าข้างหลังมนกลมขึ้นไป นี่คือข้อแตกต่าง นะเราละเริ่มตรงนี้เลยนะครับโค้งขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นไงโค้งจากด้านล่างขึ้นมาแต่หวีต้องลอยนะอย่าไปติดนะครับถ้าติดมันจะสั้นไปเลย หวีต้องลอยโค้งขึ้นไง โค้งขึ้นไป วางขึ้นไป จนถึงไหนจุดกลางศีรษะลูกค้าคือจุดมงกุฎตรงนี้เสร็จ เนี่ยโค้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับค่อยๆไล่ขึ้น ให้โค้งโค้งกลมลักษณะถุยลงมา จะไม่มีเหลี่ยมเหมือนทรงลานบินเสร็จแล้วมายืนด้านซ้ายนะครับใช้ตรงที่เราตัดครั้งแรกที่ตัดขึ้นมานี่เป็นเกณฑ์ วางขึ้นไปตรงๆเหมือนกันครับเนี่ยตรงนี้โค้งขึ้นไปนะครับวางเป็นเหลี่ยมเหมือนกับทรงลานบินเหมือนกันตั้งขึ้นไปตรงๆนะ ขึ้นไปเนี่ย ไปถึงตรงกลาง ถึงตรงกลางแล้วหยุด เปลี่ยนด้านไปยืนฝั่งโน้นนะครับมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับตัดขึ้นไปหาจุด ตรงกลางเหมือนเดิมครับหวียกขึ้น ไล่ ค่อยๆไล่ ด้านหน้ายกนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นแนบแล้วไปชนกับตรงกลางตรงนี้พอดี อันนี้คือจุดเชื่อมหลังจากนั้นเราเช็คดูมองซ้ายขวาเท่ากันไหมถ้าไม่เท่ากันเราสามารถเช็คอย่างนี้ได้เลยครับ ค่อยๆไล่ทีละนิด มือต้องนิ่ง นะครับไม่ใช่แวบเนี่ยจบ เรียบร้อยเลยนะไม่เหลือนะครับเสร็จปุ๊บตรงนี้ข้างบนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป อาจารย์ก็จะใช้เบอร์นี้เลยครับสมัยก่อนใช้เบอร์รองไอ้ใช้หวีเนาะ เบอร์หนึ่งครับ ไถมาถึงขอบเลย ขึ้นมาหาตรงที่เราสร้างตรงนี้ ไถตรงๆเลยครับตรงขึ้นอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องสะบัดตรงขึ้นเลยตรงขึ้นไปเลย ให้รอบ จากจรด้าน ขวามาซ้าย หรือว่าจรซ้ายมาขวาได้เหมือนกันไม่จำกัดนะครับเนี่ยเห็นไหมไถจากตีนผมขึ้นมาเลย ไล่ขึ้นสะบัดขึ้นให้โค้งตามโค้งตามศีรษะลูกค้าเนี่ยด้านล่างไถตรงๆเนี้ย ไม่ต้องสะบัด ให้รอบเลยนะครับ รูปศีรษะลูกค้าไล่ขึ้นตรงๆ ขึ้นไปเลย เห็นไหมครับจนรอบ ไถให้นวล นะครับอันนี้เขาเรียกรองหวีอเมริกันรองหวีนะครับตรงๆขึ้นไป ขั้นตอนสุดท้ายคือตัวเล็กกันขอบ ตัวกันขอบ สีฟ้า ตัวนี้ต้องต้องสำคัญด้วยนะ กันสระอาเหมือนเดิมใช่ไหมครับหนึ่งหน้าจรสองดัน สามโค้งบนหู สี่ขวานมาเชื่อมห้า ชน ด้านหลังปล่อยธรรมชาติมาด้านซ้ายด้านขวาเสร็จปุ๊บเหมือนกันกันตีหัวสระอาพุทออกหนึ่งสองดัน สามโค้งบนหูสี่มาเชื่อมและห้ากันลง แล้วมิดโคนซ้ำที่เหลือจบ ตามขั้นตอน อเมริกันลองหวีโอเคครับ